เปลี่ยนจากปิ๊บธรรมดา ดี ไอ วาย เพิ่มมูลค่าให้เป็นที่ตักขยะ วิธีทำง่ายๆ ผมเมธีไร่ดวงดาวจะพามารับชมครับทำการขีดเส้นแนวเฉียงให้ตัดกับตัวปิ๊บทั้งสองด้าน เพื่อเราจะทำการตัดแบ่งครึ่ง โดยปิ๊บหนึ่งใบเราสามารถทำที่ตักขยะได้ถึงสองอันเลยครับ เมื่อเราทำการขีดเส้นแบ่งครึ่งลักษณะก็จะออกมาดังภาพแบบนี้เลยครับ โดยปลายแหลมทั้งสองข้างจะอยู่ในแนวเดียวกันครับ เราจะทำการตัดหัวปิ๊บทั้งสองข้าง เพื่อเราจะแยกชิ้นส่วนปิ๊บออกจากกัน และให้ได้ที่ตักขยะสองอันครับ โดยเราสามารถใช้อุปกรณ์เครื่องมือที่สามารถหาได้ภายในบ้านของเราได้เลยครับ โดยอุปกรณ์ที่เรานำมาใช้ตัดในวันนี้ก็จะมีค้อนและมีดครับผม ซึ่งอุปกรณ์สองชิ้นนี้ก็สามารถหาตามบ้านเรือนของเราได้เลยครับ เมื่อเราตัดหัวปี๊บทั้งสองข้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราตัดแนวเฉียงตามเส้นที่เรา mark เอาไว้ครับผม เราจะใช้มีดตัดหรือว่ากรรไกรตัดสังกะสีก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับ หรือว่าท่านใดมีอุปกรณ์การช่างก็สามารถใช้หินเจียหรือว่าลูกหมูตัดได้เลยครับผม เมื่อเราตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ที่ตักขยะสองชิ้นครับ หลังจากที่เราทำการตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีร่องรอยที่ไม่สวยและรอยตัดของเราก็ยังมีความคมสามารถบาดมือเราได้เลยครับ วิธีแก้ไขทำให้ไม่คมและมีความสวยงามก็คือ ให้เรานำคีมมางอบริเวณร่องรอยที่เราทำการตัดครับ โดยเราจะทำการพับเข้าข้างในเพื่อให้มีความสวยงามและไม่คมครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ไร่ดวงดาวก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามากดติดตามแล้วไร่ดวงดาวก็ขอขอบคุณมากครับ หลังจากที่เราใช้คีมงอพับตามมุมต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เรานำค้อนมาทุบเพื่อลบคมและเก็บร่องรอยให้สวยงามครับผม ให้เราทำการพับลบคมทุกมุมเลยนะครับ เพื่อป้องกันการบาดมือบาดเท้าหรืออาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุก็ได้ครับ เพียงเท่านี้ปิ๊บที่เราทำการแบ่งครึ่งก็ไม่มีความคมและมีความสวยงามด้วยนะครับ จากปิ๊บธรรมดาเราก็สามารถเพิ่มมูลค่า ดี ไอ วาย ทำไว้สร้างอาชีพเป็นรายได้เสริม หรือเราจะทำไว้ใช้ตามบ้านตามเรือนตามสวนของเรา หรือทำแจกจ่ายตามที่สาธารณะลดขยะมลพิษ เข้าสู่ขั้นตอนการประกอบด้ามจับครับ โดยเราจะหาไม้ตามความเหมาะสม เราจะใช้ไม้ชนิดไหนก็ได้ครับผม หรือว่าจะใช้ไม้ไผ่ก็ได้ครับจะทำการยิงน็อตหรือว่าใช้ตะปูยึดก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันทำการตอกยึดให้แน่นหนาเลยครับ
กันครับ
โดยที่ตักขยะของเราจะทนทานและแข็งแรงกว่าที่ตักขยะแบบพลาสติกที่เราทำการซื้อตามตลาดทั่วไปครับ ทำครั้งหนึ่งสามารถอยู่ได้ สองถึงสาม ปีเลยทีเดียวครับ เท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับที่ตักขยะ ดี ไอ วาย จากปิ๊บ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากรับชมคลิปวิดีโอ หากท่านคิดว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ